เจ็ดความลับสำเร็จอย่างรวดเร็วแบบเศรษฐี เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จ เราต้องกลับไปดูครับว่ากรอบความคิดของเราเนี่ยมันขยายใหญ่หรือเปล่า เพราะบางครั้งเนี่ยคนเราส่วนใหญ่เนี่ยมักอยากจะให้ปัญหามันลดลงไปจริงไหมครับ แต่ที่สำคัญคือเราจะต้องขยายตัวเอง ขยายกรอบความคิด และนี่คือเจ็ดความลับที่ทำให้คุณขยายความคิดแบบเศรษฐีครับ ความลับที่หนึ่ง คุณจะต้องกำจัดศัตรูทุกตัวที่คอยขัดขวางความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศสภาพแวดล้อม ผู้คนหรือสิ่งที่คุณเสพต่างๆ หรือแม้แต่ความเชื่อของคุณครับ คุณรู้ไหมครับว่าเราเนี่ยจะกลายเป็นสิ่งที่เราเชื่อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเสพบ่อยๆก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราเชื่อ คนที่คุณใช้เวลาบ่อยๆก็จะกลายเป็นสิ่งที่คุณเชื่อ อะไรที่คุณเนี่ยใช้เวลากับมันนานๆก็จะกลายเป็นสิ่งที่คุณเชื่อ และความเชื่อของคนเรานะครับ เกิดมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันก็กลายเป็นความเชื่อเช่นเดียวกัน บางทีพ่อแม่บางคนก็บอกว่าเรียนให้สูงๆนะลูก จบไปเนี่ยจะได้เป็นหมอเป็นพยาบาล หรือว่ามีอาชีพที่มั่นคง แก่มาเนี่ยก็ค่อยใช้ชีวิตนะลูกนะ หรือบางคนเนี่ยพ่อแม่ก็บอกว่าเงินหายาก อย่ามาขอเงินฉัน ฉันไม่ใช่ตู้ธนาคารนะ เป็นต้น และแน่นอนว่าความเชื่อเหล่านี้มันคอยหยุดยั้งเราครับ ในทาง เอ็น แอล พี เรียกว่า limiting belief หรือความเชื่อที่จำกัด เพราะฉะนั้นศัตรูทุกตัวที่คอยขัดขวางคุณมันมีเยอะมากมายเหลือเกิน แต่สำคัญที่สุดก็คือความเชื่อ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งใจจริง เราจะต้องจริงจังกับความฝันของเรา เพื่อจะได้ประสบความสำเร็จ เราจะต้องทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้ ยุ่งกับงานที่มันสำคัญ งานที่มันเร่งด่วน และงานที่เปลี่ยนชีวิตเท่านั้น เราจะต้องลงมือทำ เราจะต้องมุ่งไปข้างหน้าอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวทำ เดี๋ยวหยุด ไม่สม่ำเสมอ คุณลองคิดดูนะครับว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ตั้งใจระยะเวลาหนึ่ง สมมติว่าคุณไปเข้าสัมมนาพัฒนาตัวเอง โอ้โห ไฟแรงมากเลยครับ ประมาณ สองสาม เดือนแรก แต่พอเริ่มทำแล้วเนี่ยยังไม่มีผลลัพธ์เท่าที่ควร อย่างที่บอกนะ เวลาเราเริ่มต้นเนี่ยเรามักจะเริ่มจากติดลบ ศูนย์ หนึ่ง เราค่อยๆไต่ระดับจริงไหมครับ สมมุติว่าพี่ๆเนี่ยจะขึ้นลิฟต์จากชั้นที่หนึ่งไปชั้นที่สิบนะครับ พี่ก็ต้องผ่านชั้นที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จนกว่าจะไปถึงชั้นที่สิบ คุณต้องรู้จักรอคอยจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยพอเริ่มต้นแค่ไม่กี่เดือนก็ล้มเลิกไปซะแล้ว สิ่งสำคัญคือศัตรูที่น่ากลัวที่สุดก็คือความเชื่อและความคิดของตัวเราเองครับ ความลับที่สองก็คือจงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะบรรลุความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ การที่คุณจะประสบความสำเร็จจะต้องฝึกที่จะเป็นนายตัวเอง เป็นนายอารมณ์ เป็นนายความคิด การควบคุมตัวเอง การมีวินัยในตัวเอง รวมไปถึงความรับผิดชอบ ไบรอัน เทซี่นะครับ อาจารย์ท่านหนึ่งของโอป้า เจ้าของหนังสือกินกบตัวนั้นซะ ท่านได้เคยบอกว่าความสำเร็จเนี่ยเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าโอป้าจะเรียนกับไบรอัน เทซี่กี่ครั้งนะครับ ท่านก็พูดประโยคนี้เดิมๆตลอดเวลาครับ รับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บางครั้งเนี่ยเรารอให้ใครบางคนเนี่ยมาเตะมาดันเราหรือเปล่า เราต้องรอโค้ชเนี่ยมาเตะเราเท่านั้น เราต้องรอเพื่อนๆในทีม แม่ทีม หรือว่าลูกน้องของเรา หัวหน้าของเรามาเตะมาดันเรา ทำไมเราถึงไม่ทำความสำเร็จของเราด้วยตัวเราเองครับ ทำไมเราถึงไม่รับผิดชอบจริงไหมครับ และวินัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนที่ต้องการจะประสบความสำเร็จมั่งคั่งและร่ำรวยครับ และการที่คุณจะควบคุมเหนือความคิดของคุณเป็นการที่ทำยากที่สุดเลย แม้ว่าเราเนี่ยจะฟังแบบง่ายที่สุดจริงไหมครับ การที่คุณจะเป็นนายตัวเอง คุณจะต้องฝึกในการมีสติอยู่กับปัจจุบันเสมอ และมีวิธีที่สื่อสารกับตัวเองอย่างถูกต้อง หลายคนเนี่ยฝึกแต่ทัศนคติในเชิงบวกเพียงอย่างเดียว เวลาที่เจอเรื่องลบ เรื่องที่ไม่เป็นใจ ทัศนคติลบ หรือเหตุการณ์ต่างๆที่มันไม่เป็นใจ บางครั้งเนี่ยก็เซไปเหมือนกันจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกสองทักษะนะ ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติเชิงบวก แล้วก็วิธีรับมือกับแรงกดดันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารกับตัวเอง เมื่อคุณเจอเหตุการณ์ต่างๆ มันสำคัญมาก เพราะว่าเวลาที่คนหนึ่งคนเจอปัญหาในเชิงลบ เราสื่อสารอะไรกับตัวเอง เรามองว่ามันเป็นปัญหาหรือว่ามันเป็นบทเรียนกันแน่ คุณเชื่อไหมครับว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนส่วนใหญ่มองว่านี่คืออุปสรรคของฉัน นี่คือปัญหา ใช่ครับ บางครั้งเนี่ยพายุเนี่ยมันมาเพื่อกวาดล้าง แต่หลังจากที่พายุไปบางครั้งทะเลก็สะอาดขึ้นจริงไหมครับ สิ่งสำคัญกลับมามีสติทุกครั้งอยู่เสมอ หากคุณเซก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคุณเป็นมนุษย์ แต่คุณรีบย้ายโฟกัสกลับมาที่สิ่งที่คุณปรารถนาไวๆ ลองฝึกคิดถึงแต่สิ่งที่คุณเนี่ยต้องการจริงๆในชีวิต โดยไม่คิดเกี่ยวกับสิ่งใดที่มันขัดขวางคุณเลย ลองฝึกดูนะครับ มันเป็นเรื่องยากมากครับที่จะทำ แต่ถ้าเกิดว่าคุณฝึกทำบ่อยๆ คุณจะไปถึงจุดที่คุณจะเฝ้าคิดถึงเกี่ยวกับเป้าหมายและความปรารถนาของคุณได้เกือบตลอดเวลา และชีวิตทั้งชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่ไบรอัน เทซี่ได้กล่าวเอาไว้ในหนังสือด้านความสำเร็จหลายๆเล่มครับ ความลับที่สาม การเปลี่ยนแปลงใดๆ หรือแม้กระทั่งการลงมือทำอย่างอดทน อย่างขยัน อย่างภาคเพียร เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งใดๆก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ จะทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดไม่สะดวกสบายเลยทีเดียวครับ คุณจะต้องเอาตัวรอดออกจากคอมฟอร์ตโซนของคุณ หรือว่าขอบเขตความสบาย เพื่อพยายามทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดครับ เวลาที่คุณจะเปลี่ยนแปลงมาตรฐานใหม่ มันจะอึดอัด มันจะรู้สึกกังวล มันจะรู้สึกกลัวมากๆเลยครับ คุณจะรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆ ว่ามันไม่ง่ายนัก คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณเครียด ถ้าการเปลี่ยนแปลงมันหนักหน่วงมาก สุขภาพกายและใจของคุณก็จะถูกกระทบไปด้วย คุณอาจจะกังวลจนนอนไม่หลับ อาหารไม่ย่อย หรือไม่ก็อ่อนเพลียจนหมดแรง คุณอาจจะมีปฏิกิริยาตอบโต้ออกไปอย่างไม่อดทน รู้สึกเหมือนถูกกวนใจ หรือไม่ก็หงุดหงิดง่าย คุณจะรู้สึกราวกับว่าคุณขึ้นรถไฟเหาะ อารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา แต่เชื่อเถอะครับ หากคุณต้องการหาเงินได้มากขึ้น ประสบความสำเร็จได้มากขึ้น คุณจะต้องฝึกที่จะออกจากขอบเขตความสบายซะบ้าง อะไรต่างๆนานาที่คุณเคยชิน อะไรที่คุณเนี่ยอยู่กับมันแล้วสบายใจ มันไม่ได้แปลว่ามันจะทำให้คุณมั่งคั่งในวันข้างหน้า ถ้าหากคุณอยากจะร่ำรวยประสบความสำเร็จมากขึ้น คุณจะต้องเพิ่มระดับแนวความคิดเกี่ยวกับตัวเอง ในเรื่องความร่ำรวย รายได้ ทรัพย์สินต่างๆ คุณจะต้องเพิ่มปริมาณจำนวนเงินที่คุณเชื่อว่าคุณมีขีดความสามารถที่จะหามันได้ คุณจะต้องเพิ่มแล้วก็ผลักความต้องการในใจไปสู่ความสำเร็จที่เป็นเป้าหมายที่มันสูงกว่าเดิมครับ และสุดท้ายคุณจะต้องวางแผนด้วยว่าคุณจะยกระดับตัวเองอย่างไร มีการทำโปรเจกต์อะไรในช่วงนั้น หรือลงรายละเอียดกับชีวิตของคุณ คุณจะต้องเริ่มด้วยการมองเห็น แล้วก็มีความคิดกับตัวเองว่า มีความสามารถที่จะเป็นคนที่หาเงินได้มากที่สุดคนหนึ่งในสาขาของคุณ คุณจะต้องเข้ารับผิดชอบต่อการสร้างแนวความคิดใหม่ๆ กล้าที่จะยืนยันความคิดใหม่ๆ สร้างนวัตกรรมเหมือนที่สตีฟ จ็อบส์ เหมือนที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก หรือแจ็ค หม่าหลายๆคนได้สร้างไว้บนโลกใบนี้ สิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องยกระดับมาตรฐานที่อยู่ภายในตัวคุณ เค้นศักยภาพของตัวคุณ ตอนที่คุณเค้นศักยภาพมันไม่สบายหรอกครับ และหลังจากที่คุณสร้างระบบเกี่ยวกับชีวิตตัวเอง เกี่ยวกับความมั่งคั่ง คุณจะใช้ชีวิตอย่างสบายมากขึ้นครับ ความลับที่สี่ แนวความคิดของคุณเกี่ยวกับระดับการเงินของคุณจะส่งผลต่อพฤติกรรม และสิ่งที่คุณแสดงศักยภาพออกมา หากคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองคู่ควรกับความร่ำรวย คุณรู้สึกเติมเต็ม คุณรู้สึกว่าคุณสวมการเป็นเป็นคนรวยได้ก่อน แม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะยังไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไร เช่น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักขาย คุณอยากจะร่ำรวยจากการขาย คุณอาจจะหาวิธีหาลูกค้าใหม่ได้เพิ่มขึ้น คุณอาจจะสร้าง offer สร้างโปรโมชั่น โทรไปหาลูกค้าทั้งที่ไม่รู้จักมากขึ้น คุณจะนัดหมายลูกค้ามากขึ้น คุณจะทำทุกทางเพื่อให้คุณได้ผลลัพธ์ กุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณได้ผลลัพธ์และมีศักยภาพในการลงมือทำก็คือ ความคิดเกี่ยวกับตัวคุณเอง ความรู้สึกเกี่ยวกับสิ่งที่คุณคิด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครบางคนเนี่ยรู้สึกไม่ดีต่องานที่ทำ รู้สึกไม่ดีต่อเงิน บางครั้งพวกเขาก็มักจะผัดวันประกันพรุ่ง หลีกเลี่ยงกิจกรรมนั้นที่จะทำเงินให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะอยากได้เงินมากขึ้นก็ตาม และน่าเสียดายครับที่พวกเขาเหล่านี้ก็ไม่รู้ตัวจริงๆ ความลับที่ห้า จงยอมรับตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข คนอื่นปฏิบัติกับคุณอย่างไร คุณย่อมรู้สึกแบบนั้น การยอมรับตัวเองจะเริ่มต้นเมื่อเราเกิดขึ้นมาจากอิทธิพลของสิ่งรอบตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย เพื่อนๆของเรา จนไปถึงตอนโต และระดับของการยอมรับตัวเองจะวัดได้จากความรู้สึกดีจากการที่คุณได้รับการยอมรับจากคนที่ใกล้ชิดในชีวิตของคุณครับ ทัศนคติที่คุณมองตัวเองมีผลมาจากทัศนคติที่คุณคิดว่าคนอื่นๆเขาคิดอย่างไรกับคุณ เมื่อคุณมีความเชื่อว่าคนอื่นเขาคิดในทางดีกับคุณ ระดับการยอมรับและนับถือตัวเองที่คุณมีก็จะมีสูงขึ้นด้วย และวิธีการที่ดีที่สุดที่คุณจะสร้างบุคลิกภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงก็คือ การเข้าใจตัวเองและความรู้สึกของตัวเองว่าเราเนี่ยต้องการอะไร เราเห็นคุณค่าอะไรในชีวิตของตัวเองบ้าง จงอนุญาตให้แสงสว่างส่องเข้ามาในชีวิตของคุณ ด้วยการเปิดใจ เปิดตัว เพื่อที่จะเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง หรือหากคุณรู้สึกว่าคุณยุ่งใจจากสิ่งต่างๆ ที่อาจจะเคยเกิดขึ้นกับคุณมาในอดีต ให้อภัยซะ ทั้งให้อภัยตัวเอง แล้วก็ให้อภัยคนอื่นด้วยนะครับ ถ้าคุณสามารถยกภูเขาออกจากอกได้ คุณจะเป็นอิสระทางความคิด คุณจะมีโอกาสคิดถึงความร่ำรวย ความมั่งคั่งมากขึ้น เพราะฉะนั้นความร่ำรวยส่วนหนึ่งมาจากการที่เรายอมรับตัวเอง ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่น แล้วปล่อยให้ตัวเองได้คิดอย่างใจอิสระนะครับ ความลับที่หก จงซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง จงบอกตัวเองว่าฉันเกิดมาไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ฉันก็ยอมรับและดีที่สุดในแบบที่ตัวเองเป็น ฉันเพียงแค่มีเอกลักษณ์ในแบบของฉันเอง ฉันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบก็ได้ และสิ่งสำคัญนะครับ คุณดีในแบบคุณก็พอแล้ว ที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดนะจนไปถึงโตจนปัจจุบันนี้ คุณก็มีศักยภาพต่างๆ ที่คุณทำสำเร็จมากมายครับ เช่น จากงานประจำ จากตอนที่คุณเรียนหนังสือ มหาวิทยาลัย ก็มีเยอะมากมาย ลองลิสต์ออกมาดูก็ได้นะครับว่าคุณเคยมีความสำเร็จอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น หรือบางครั้งเนี่ยคุณสามารถที่จะยกระดับตัวเองขึ้นมา ณ ปัจจุบันนี้ก็เพราะว่าคุณเก่งมากขึ้น ชีวิตมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบครับ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกๆสาขาวิชาก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้ในชีวิต คุณจะรู้เพียงแค่เรื่องที่มันสำคัญกับชีวิต เรื่องที่มันเปลี่ยนชีวิตคุณเท่านั้น อะไรที่มันไม่สำคัญก็ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ อย่าไปเก่งครอบจักรวาลครับ เพราะว่ายกตัวอย่างเช่น อีลอน มัสก์เนี่ยไม่ได้ไปผลิตจรวดเองนะครับ เขามีทีมวิศวะของเขานะครับ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปคาดหวังว่าเขาจะต้องแบบไปนั่งขันน็อตทุกตัวที่จรวดนะครับ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องก็ได้ จำไว้เลยว่าทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนเนี่ยต่างดีในแบบตัวเองเท่านั้น ความลับที่เจ็ดข้อสุดท้ายแล้วครับ ให้คิดถึงอนาคตของคุณให้มาก ว่าคุณต้องการจะเป็นสิ่งใด ใครล่ะที่คุณต้องการจะเป็น เช่น เป็นโค้ชด้านความสำเร็จ เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เป็นแม่ค้าออนไลน์เงินล้าน หรือเป็นครู หรือว่าเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะเป็น การที่คุณตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องดี แต่การที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะเป็นอะไร แบบนี้อาจจะเป็นปัญหาครับ เพราะฉะนั้นนอกจากการที่เราเนี่ยจะตั้งเป้าหมายแล้ว เราจะต้องรู้ว่าเราเนี่ยจะเป็นใคร จะเป็นอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณบอกว่าคุณจะเป็น wannabe เนี่ย มันจะส่งผลต่อพฤติกรรมของคุณ ต่อความเชื่อ ต่อประสิทธิภาพของคุณในการแสดงออกในการสร้างโปรเจกต์ต่างๆ ในชีวิต และจิตใต้สำนึกจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาตามที่สมองของคุณรู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งนั้นแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้สำหรับ เจ็ด ความลับสำเร็จอย่างรวดเร็วแบบเศรษฐี ใครชอบเนื้อหาในวันนี้พิมพ์ชอบให้โอป้าหน่อยแล้วกันนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ